สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้เราก็จะมาสรุป เลขล่างกันนะคะ เรานำ สูตรหลายๆสูตรแล้วมารวมกัน เราก็จะมา คิดออกว่า ตัวไหนตัวเด่นตัวไหนตัวรอง นะคะ อ่า ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะช่องเราเป็นช่องเล็กๆใครเข้ามาดูแล้ว อ่าเป็นแนวทางนะคะถูกใจก็จัดขัดใจก็ผ่าน ดูคำเตือนก่อนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันในสิ่งกฎหมายท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะวันนี้เอาเลขสรุปล่างหลายๆสูตรมาชนกันนะคะ อ่ะเราก็จะมีให้ดูอ่ะ ก็คือตัวนี้นะคะ อ่า เราก็นำจากสมุดทั้งเล่มนี้แหละนะคะ อ่าสองเล่มสามเล่ม มารวม อ่ะเราก็จะมา ดูตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าเลยค่ะ สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ด แปดเก้านะคะ เอฟ ซี โอ้ โทษที อืมขยับกล้อง เราก็จะมาดูศูนย์ก่อนว่าศูนย์จะได้มีกี่แต้มนะคะ หนึ่งสองสาม สามแต้มนะคะ เอฟ ซี อ่าสามแต้ม อ่านี่คือได้ได้สามแต้ม อ่าหนึ่งได้กี่แต้มหนึ่ง สอง สาม อ่าสามแต้มเหมือนกันนะคะ สามแต้ม อ่าสองได้กี่แต้ม สองได้หนึ่งแต้มค่ะ หนึ่งแต้ม มันก็จะได้มองให้เรามองได้เห็นว่าอ่า อันไหนน่ามาไม่น่ามานะคะ สามมีกี่แต้ม อ่า สามก็มีหนึ่งแต้มเหมือนกันนะคะ อ่าสี่มีกี่แต้ม สี่ก็มี อ่าสองแต้มค่ะ เราก็จะดูง่ายขึ้นมาอีกนะคะ เอฟ ซี ถ้าเราทำอย่างนี้ อ่าห้ามีกี่แต้ม ห้ามีหนึ่ง มีสองมีสามแต้มค่ะ สามแต้ม สามแต้มนะคะ อ่าหกมีกี่แต้ม หกหนึ่ง นะคะ หกสองหกสามหกสี่แต้ม สองสามสี่สี่แต้มนะคะ เจ็ดมีกี่แต้ม เจ็ดมีหนึ่ง มีสองมีสาม มีสี่แต้มเหมือนกันค่ะ สี่แต้ม ก็คือเราทำให้ดูนะคะไม่รู้จะมาไม่มาก็ไม่ทราบนะคะ เอฟ ซี อืมแต่เราก็จะไปยึดหลักเลข อ่ะแปดมีกี่แต้มหนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก เจ็ดแปดแปดแต้มนะคะ เอฟ ซี สี่ห้า หกเจ็ดแปด แปดแต้ม เก้ามีกี่แต้มหนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้า เก้าแต้มนะคะเก้าแต้ม เก้าแต้ม ก็คือเด่นที่สุดก็คือเก้านะคะ เอฟ ซี พอเราจะมาดูนี้แล้วเราก็มาดูที่ว่า เด่นล่าง เด่นวิ่งก็ได้นะคะเก้า อ่า ล่างนะคะ ล่างอืม อืม เก้าพอได้เก้ามาเราก็จะมาดูว่าสูตรหลักสิบเรา จะให้ดูสูตรหลักสิบของเรา มาชน อ่ะ สูตรสิบเราแล้วมาชนนะคะ เอฟ ซี อ่า อืม เมื่อกี้ก็เปิดอยู่นะหายไปไหนแล้วล่ะ อืม สิบเราอืม ก็ มันก็บางครั้งก็มาหน่วยนะคะ เอฟ ซี เราก็จะว่าสิบเลยไม่ไม่ใช่นะคะ บางทีก็มาหน่วย อ่า นะคะ รอบนี้ก็ได้เก้ากับหนึ่ง เก้ากับหนึ่ง อ่าหนึ่งไม่เด่นหนึ่งก็มีสามแต้มเอง นะคะ อ่าเราก็คิดว่า มาชนแล้วก็คือเป็นสิบแต้มก็ตัวนี้ก็เป็นเก้านะคะแล้วคิดว่าเก้าจะเป็นตัวหลัก นะคะ เอฟ ซี อ่า ลองแปดเก้าก็ลองแปดก็คือลองแปดลองแปด อ่าลองแปด เราก็ลองแปดเราก็จะจับ สูตรของเราสูตรนี้พิเศษหน่อยนะคะ เอฟ ซี อ่าสูตรนี้ก็ อ่าติด ได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะแต่มันก็เป็น สามตัวนะคะ เอฟ ซี เป็นสามตัวเป็นโอ้เป็นสี่ตัว อ่า เป็นตัวนี้นะคะ อ่า เข้าตลอด นะคะ อ่า ตัวนี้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 ก็ได้เป็น สามสี่ห้านะคะ เอฟ ซี แล้วก็เป็นสามสี่ห้า สามสี่ห้า หกสามสี่ห้าหก อ่าในนี้มี อ่าสามสี่ห้าก็ได้สามกับสี่นี้ก็แค่ แต้มสองแต้มเราก็จะเอาเลขไม่น่าลงทุนให้ เอฟ ซี ดูข้างล่าง อันดับหนึ่ง ดับทั้งหมด ชนกันนะคะ หนึ่งสูตร อ่าอันดับหนึ่งเลยหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดสูตรแปดสูตรเก้าสูตรเก้าสูตรคือสี่ดับสี่ก็คือไม่มา อ่าเราก็ติดว่าสี่ไม่มานะคะ อ่าเราก็จะไปไปอันดับสอง อ่าอันดับสอง อันดับสองเนี่ยก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก ก็ไม่น่าจะมานะคะอันดับสองก็คือสอง อ่า อันดับสาม อันดับสามก็คือสาม อ่าสามนี่ก็มาหลายสูตรหนึ่งสองสามสี่ห้าชนห้าสูตร เราก็จะ ตัดออกไปเป็นดับสามนะคะ ตัดไปแล้วสามสูตรนะคะ เอฟ ซี อ่าสามสูตรก็คือสองสามสี่ เราได้สาม สี่ห้าหก สามสี่ห้าหก อ่า เราก็จะเป็น อ่า คิดว่า เราก็จะมีเด่นตัวเด่นก็คือรองแปด รองแปดแล้ว อ่าถ้าเป็นก็เป็นตัวเก้าแปด แต่ในนี้ไม่มีนะ เอฟ ซี อยู่ในนี้มันไม่มี อยู่ในนี้มันไม่มีเก้าแปดนะคะ ไม่มีเก้าแปดนะติดในนี้ไม่มีเก้าแปด แล้วเราก็จะเป็น เก้าห้า เก้าห้าก็คือตัวนี้ อ่าเก้าห้า อืม เก้าหกเก้าเจ็ด เก้าหก เก้าเจ็ดก็คือ อ่าเออ ถ้าเป็นแปดห้า อืม แปดห้าก็คือแปดหก นะคะ ถ้าเป็นตัวรองก็คือแปดห้า แปดหก นะคะเพราะสามกับสี่ เราหลุดออกไปแต่เก้าเรายังอ่าเก้าก็มีเก้าสามเก้าสี่ เก้าสามเก้าสี่ อ่า เพราะแปดแปดหกแปดเจ็ด แปดเจ็ดไม่น่าจะ อ่าติดนะคะ เอฟ ซี อ่าเราก็จะมาลงเป็นเลขตัวนี้นะคะ เอฟ ซี เป็น ชุดให้ เอฟ ซี ดู เราตามตามตามที่เรา อ่านั่นนะคะ สิบ หกตค หกแปด อ่า สรุป ล่าง โค้งสุดท้ายอ่า ล่างวิ่ง เก้านะคะ อ่า ลองแปด แล้วแต่ เอฟ ซี ชอบนะคะ อ่า ศูนย์กับหนึ่งได้สามแต้ม อ่า แต่เก้าหนึ่งของเรามันติดไม่น่าลงทุนอืมเราก็จะไม่เอาเราก็จะเอาตัวเป็นตัวนี้ วิ่งเก้าเราก็จะใช้เก้าแล้วนะคะ เราก็จะนำ อ่า ห้าหก สามสี่ห้าหกคือสามสี่ห้าหกในสามสี่ ห้าหก นะคะ สามสี่ห้าหกแต่เราได้น้อย อ่าเราจะกันไว้ได้นะคะ เอฟ ซี แต่ยถาจะจะไม่จับแล้วแต่ เอฟ ซี จะจับเพราะว่า ตัดให้แล้วนะคะ สามกับสี่อ่า อันดับหนึ่งก็สี่ อันดับสองก็สามอันดับสองอันดับสามก็คือสองนะคะอ่า สี่สามสองเนี่ยก็คือไม่น่าจะ อ่าติดนะคะอ่าถ้า เอฟ ซี ฟังนะคะแล้วก็จะ จับคู่ สองตัว นะคะ จับเป็นสองตัวแล้วก็จะ อ่า ปากกาไม่ค่อยจะออก อ่าแล้วก็ อ่า มันก็ไปหน่วยสิบหน่วยได้นะคะ เอฟ ซี สิบหน่วยก็คือ ให้ เอฟ ซี กลับไปเองนะคะ เก้าแปดเพราะว่าหลักสิบเราเป็นเก้า อ่า เก้าห้า นะคะ อ่า เก้ากับหกในสองตัวยถาก็ยังไม่คิดว่าไม่น่าจะมาไหมนะคะ อ่าน่าจะมาไหมอ่าแต่เอาแต่ตัวเด่นให้ เอฟ ซี นะคะ อ่าก็คืออ่า หกกับเจ็ดนี่ก็เป็นตัวรอง อ่าเป็นตัวเด่น ก็คืออ่า ถ้าเป็น อ่า หกนะคะเอาถ้าเป็นแปดนะคะ อ่าก็คงจะแบบ ต้องใช้ อ่า แปดหกนะคะ อ่า กับ เก้าเจ็ดนะคะ แต่ถ้าใครจะเอาอยู่ในนี้ก็ได้นะคะ เอฟ ซี ถ้าใครจะเอาอยู่ในในนี้ก็ได้นะคะ อ่า เราก็จะ อ่า เอาเฉพาะแค่นี้ อ่า ให้ เอฟ ซี ไปพิจารณาดูก่อนนะคะ อ่า ถ้าเป็น เลขอยู่ในสามสี่ห้านี้แล้วก็จะมีเก้าห้า อ่า อ่า กับ อ่า เก้าหกไม่มีนะคะ อ่า ถ้าเป็น อ่า เลขเด่นที่สุดก็คือ เก้าแล้ว แล้วก็ใช้คิดว่า ถ้าเป็นหนึ่ง หนึ่งตัวนี้ก็คือตัวนี้นะคะ เอฟ ซี หนึ่งตัวนี้ อ่า หนึ่งกับศูนย์ อ่า ถ้าเป็น ถ้าเป็นก็เป็นหนึ่งเก้า ถ้าเป็นก็เป็นหกหนึ่ง นะคะ ถ้าคิดจะว่าจะเป็น อ่า ถ้าเป็นหกมาก็เป็นหกหนึ่ง อ่า หกเก้าไม่น่าจะมาด้วยกันนะคะ เอฟ ซี อ่า หกหนึ่ง อืม อ่า ถ้าเป็น อ่า เพราะเป็น เลขที่เราคิดว่า อ่า เป็นตัวเด่นนะคะ เป็นตัวเด่น หกหนึ่งก็ อ่า ถ้าหนึ่งมานะคะ ก็จะเป็นตัวหกหนึ่ง ก็คือตัวเด่นนะคะ เอฟ ซี อ่า ลงให้ อ่า วันนี้วันที่ อ่า เท่าไหร่นะเนี่ย วันนี้วันที่ยี่สิบ วันนี้ที่สิบเอ็ด อ่า ต่อคอนะคะ หกแปด ดูให้รวย เจ็ดแปดเก้านะคะ แล้วคลิปต่อไปเราก็จะเป็นการ อ่า สรุป คลิปบนโค้งสุดท้ายแล้วก็ต่อมาแล้วค่อยมาสรุปคลิปกันนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะให้แคปทั้งสองอันนะคะ อ่า อ่า ถูกใจก็จัดขัดใจก็ผ่าน เลขอยู่ในนี้ต้องติดแน่นอน เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี อยากเอาไป อ่า จับเองได้นะคะ เอฟ ซี อ่ะ หลักสิบของเรา อ่า มีเก้า แล้วก็วิ่งเก้า ถ้าใครโดดเด่นก็ชอบเก้านะคะ เพราะว่าเราเลขไม่ได้ลงทุน สอง สาม สี่ นี่ไม่น่าจะมี ไม่น่าจะมาแล้วนะคะ เอฟ ซี อ่ะ แคปไปเลยนะคะ อืม ขอให้มานกันทุกคนนะคะ อืม อืม แคปไปดูนะคะ ผิดใจก็จัดขัดใจก็ผ่าน นะคะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ เวลาเกินเยอะแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ